นี่มองเห็นนะ
อืมเห็นครับ
เอาเลยครับ
หนึ่งด้งผ่านเลยฮะ
ผ่านเลยครับ
ถึงจอ5,000
5 ลีด รับครับ
รอครับ
อ้าวสี่ด้ง
มือเจ็ด อืมเมื่อกี้กดเมื่อกี้
อ๋อกด skill ผมก็ลืมเลยอ่ะเล็กคู่เล็กคิดอ่ะเดี๋ยวครับ เรียกอะไรครับ ผมก็ลืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใบบนใบล่างเลยครับ
ใบ นี่ฮะ
ใช่ครับ
สองใบนี้นะครับ
ครับผม
นี่ฮะ
โอเคผ่านเลยครับ
หนึ่งใบครับผม รถครับ
เหลือ
เก็บใต้เด็กเลยครับ ครับลงนี่ฮะ5 ลีดฮะ
เออสักครู่นะครับ
ผ่านเลยครับ
ห้าหลิบ
ทางนั้นมีกี่ด้งครับผม
ห้าด้งครับ
ครับ
อืมจะแรกครับผ่านเลย
โอเคลดด้งนะครับ
อืมครับผมเหลือสี่
5 ลีดฮะ
เออ ผ่านเลยครับ
5 ลีดครับ
2,000
5 ลีดครับ
ไม่ ให้2,000
ตอนนี้มือเท่าไหร่ครับผม
สี่ใบครับ
ด้งเท่าไหร่ครับ
ด้งสี่ครับ
สี่ ด้งเท่าครับตรวจสอบครับ หนึ่งสอง ผ่านเลยครับ
เจนจว มือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับผม
สี่6,000ตีรอ
6,000ตีรอ2,000ครับ
เอโอเลจูครับ6,000ตีรอ
พันตีรอ2,000ครับ
อะไรครับ
เธอหน้ากี่ด้งครับผม
เทิร์นหน้า10ครับ
6,000 หก ห้าลีดฮะ
อืม ห้าลีด2,000
อืม เธอหน้า10จ้ง ตอนนี้มือเหลือเท่าไหร่ครับ
มือเหลือสี่ใบครับ
หกลีดครับ
2,000
หกลีดครับ
อืมแล้ว ขึ้นไป
ผ่านเลยครับ
โอเคครับ เมื่อกี่ใบเอ่ย
มือมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าครับผม
โอเคครับ ชูเลย7,000ตีรอครับ
7,000ตีรอ เหลือเก้าด้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับเก้าดอก
ไปเลยครับ
อืม7,000ตีเพนกวิน
7,000ตีเพนกวิน เหลือแปดด้ง นี่8,000ฮะ
มือเหลือ
มือเหลืออยู่สามใบครับผม
โอเคครับอืม คิดเจ็ดครับ
ครับผม
7,000ตีเพนกวิน
อันนี้ยืนหกแล้วนะฮะใช่ไหมฮะ
อืม ยืนหก
ขอถามมือเลยครับผม
สี่ใบครับ
มีเพนกวิน อันนี้ปล่อยนะครับผม
อะไรครับ
มือสี่ใบ6,000ไม่มีด้งตั้งใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
8,000 leader ครับ
ด้งเหลือเท่าไหร่เอ่ย
ด้งเหลือห้าครับ
เก้าครับ เมื่อกี้ให้2,000กับ1,000
โอเคครับ อืม มือเหลือสองใบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม อันนี้ เก็บว่าวครับผม
ครับผม
8,000 leader ครับ
ขึ้นมือครับ
หก10,000 leader ครับ
ไปเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ